มาดูวิธีคำนวณนะครับหาเลขล่างนะครับ หาเลขล่างของรัฐบาลไทยนะ ใช้เลขนะครับสามตัวบนนะมาตั้งนะครับแล้วก็สองตัวล่างมาตั้งนะแถวนี้เป็นบนแถวนี้เป็นล่างนะนี่แถวนี้นะ แถวนี้คือผลลัพธ์ที่เราบวกลบกันออกมาได้ส่วนเลขที่ออกก็คือตัวนี้นะ ใช้เลขสองงวดในการคำนวณนะครับนะ ใช้เลขสองงวดที่ติดติดกันนะในการคำนวณเช่น นะงวดที่ออกสอง สี่ หก เก้า หนึ่งงวดต่อมาก็จะออกสาม สอง สี่ สอง หกนะ งวดก่อนใช้เลขตำแหน่งนี้นะครับหลักร้อยคือสองนะมาบวกกับหลักหน่วยของงวดต่อมานะ เลขล่างนะ นะเห็นเส้นโยงไหม สองบวกกับหกได้แปดนะครับ ผมเพิ่มให้อีกแบบโก้โก้นะครับสองแต้มนะครับ นะเป็นศูนย์นะ แปดบวกสองก็จะได้สิบนั่นแหละเอาตัวท้ายคือเลขศูนย์นะครับ มาดูงวดต่อมา ล่างออกห้าศูนย์นะครับนี่เอาเลขศูนย์เข้าที่เนี่ยเนี่ย ห้าศูนย์นะ นะต่อมาก็จะมาดูนะตำแหน่งเดิมนะครับ เลขสามนะครับหลักร้อยแล้วก็มาบวกกับ อ่าหลักหน่วยของเลขล่างงวด งวดถัดๆกันนั่นแหละอ่ะงวดต่อมากันแล้วกันไม่รู้จะอธิบายยังไงนะมันเป็นเลขสองงวดนะ นะสาม บวก ศูนย์ ได้เท่ากับสาม ผมเพิ่มให้อีกสองแต้มก็เป็นเลขห้านะครับ นะ เลขล่างงวดต่อมาออกหกสามนะครับเอาเลขสามนะครับ นะมานะครับออกหกสาม แล้วก็มาดูอีกนะครับงวดนี้แปดห้าสองนะครับเลขบนนะเอาตำแหน่งหลักร้อยนะครับ เห็นเส้นแดงโยงมานะอ่า เส้นแดงโยงมานะนะ แปดบวกสาม ได้สิบเอ็ดนะครับก็วางเฉพาะเลขตัวท้ายคือเลขหนึ่ง เพิ่มให้สองแต้มคือ จะได้เป็นเลขสามนะครับ งวดนี้ออกทั้งสองตัวเลยนะครับทั้งสามทั้งหนึ่งนะออกสามหนึ่งนะครับ มาดูงวดวันที่ สิบหก นะ สิบหกกันยานะครับ เนี่ย ใช้ตำแหน่งเลขหลักร้อย งวดที่ออกไปแล้วนะครับงวดออกก่อนนะ งวดก่อนหน้าหน้านี้นะนะงวดย้อนขึ้นไปนะ ใช้เลขแปดนะครับตำแหน่งหลักร้อยมาบวกกับ หลักหน่วยล่างที่ออก งวดวันที่หนึ่งกันยานะครับ แปด บวกกับหนึ่งนะครับ ได้เท่ากับเก้านะครับ เพิ่มอีกสองแต้มก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ ได้เลขสองตัวนะ ได้เลขสองตัวนะครับนะ เก้ากับหนึ่งนะครับ เก้ากับหนึ่งนี่ไม่รู้จะมาตัวไหนนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะระหว่างเก้ากับหนึ่งนะครับ นะเก้ากับหนึ่งนะ รอนะครับรอ นะ รอนะครับระหว่างเก้ากับหนึ่งตัวไหนจะเดินดีนะครับ นะ หรือจะมานะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเหมือน เหมือนตัวนี้ก็ไม่รู้นะ ส่วนตัวชอบเลขหนึ่งมากเพราะไปชนกับหลายสูตรนะครับ นะ ผมน่า น่าจะลุ้นตัวนี้มากกว่านะน่าจะลุ้นเลขหนึ่งมากกว่านะนะ อันนี้เป็นการชอบส่วนตัวนะชอบส่วนตัวคือเลขหนึ่งนะนะ นะ ผมชอบส่วนตัวนะครับ เลขหนึ่งนะ โอเคนะครับใครจะหาเลขตัวไหนจับก็ ฝากไว้พิจารณานะครับสูตรก็คือสูตรนะ จะเดินต่อก็ได้จะหลุดก็ได้นะครับเป็นเพียงการคิดคำนวณหาแนวทางการออกตัวเลขในงวดถัดๆไปเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิป ให้หน่อยนะครับสวัสดีนะครับโชคดีนะครับ